วันนี้นะครับผมก็มี ชุดแปลงนะครับของ Exciter มาให้ชมนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าสำหรับล้อโตนะครับ แล้วก็เป็นหัวกลับด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญโปรอาร์มนะครับวันนี้มีงานแปลงมาให้ดูกันอีกแล้ว ชุดนี้ก็จะเป็นชุดหน้าของ Exciter นะครับ ที่ใส่ล้อโตเลยล้อ สามจุดห้า นะครับ โช๊คก็เป็นโช๊คหัวกลับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรายละเอียดของมันนะครับ ว่ามีอะไรตัวไหนบ้าง จุดไหนใช้อะไรตัวไหน แล้วก็มีสเปคการแปลงคร่าวๆยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันครับ ก็เดี๋ยวจะพามาเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนะครับ จุดแรกเดี๋ยวเราเอาเป็นโช๊คก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นโช๊คหัวกลับของโชว่านะครับ ติดกับรถ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ เป็นขาปั๊มเมาส์ขนาดร้อยมิลนะครับ อ่าและตัวปั๊มเบรก ปั๊มเบรกตัวนี้เป็นของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ตัวใหม่นะครับ ที่มันเป็นหัวกลับนะ อ่าก็เป็นปั๊มนิชชินขนาดร้อยมิลนะ อ่ามาดูที่โช๊คกันก่อน ก็เริ่มจากหัวล่างเป็นหัวเดิมเราทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ ตัวแกนโช้คทำไทเทเนียมทอง อ่าแล้วก็มีการตัดโช้คสั้นเลยนะครับ เซตโช้คสั้นเลย เพื่อให้ได้ทรงรถที่มันต่ำๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังเด้งใช้งานปกติได้นะครับ บังโคลนหน้าเป็นของ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ เหมือนกัน ส่วนแผงคอเป็นแผงคอ ซี เอ็น ซี นะครับทำสเปคขึ้นมาสำหรับตัวนี้เลยสำหรับ Exciter โดยตรงนะ ก็จะมีลูกเบี้ยวตั้งวงเลี้ยว แกนคอก็เป็นแกนคอของ Yamaha โดยตรงนะครับ เอามาใส่ ชุดสายเบรก สายเบรกนี่ผมไม่แน่ใจรุ่นรถนะครับ มันเป็นของสายของสตาเลียนหรืออะไรเนี่ยครับ เป็นของติดรถ อันนี้เป็นด้านซ้ายนะครับ คันนี้ทำเป็นดิสคู่ แกนล้อขนาด ยี่สิบ มิล ก็ไล่น็อตเลททองพองาม เดี๋ยวมาดูมุมด้านหน้านะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นล้อหน้า ล้อหน้าเดิมนะครับของ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ นะจานเบรกขนาด สามร้อยสิบ มิล ก็เป็นจานเดิมเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ขันอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวลูกค้าต้องไปทำสีอีก นี้แปลงเสร็จแล้วก็เหลือแค่ลูกค้าไปทำสีใส่ยางแค่นั้นเองครับ แล้วตอนส่งก็จะได้แยกไปอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่แน่นั่นไม่ได้ประกอบกัน แล้วก็ประกอบถ่ายวิดีโอมันมันสูงมันถ่ายยากนะครับ มันเห็นไม่เต็มภาพ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ งานแปลงตามสั่งเลย เดี๋ยวใส่รถแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นภาพนิ่งมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวรอทาง ลูกค้าไปใส่ก่อน สนใจงานแปลงแบบนี้งานล้อโตงานโปรอาร์มก็สามารถติดต่อได้นะครับ ร้านขวัญโปรอาร์ม เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ เพจก็ขวัญโปรอาร์มเหมือนกัน หรือไลน์ก็เป็นตามเบอร์โทรเลยนะครับ สะดวกติดต่อช่องทางไหนก็ติดต่อได้เลย ช่อง YouTube เราก็จะเป็นไว้รีวิวงานนะครับ ไว้สะสมผลงาน ก็เผื่อเพื่อนๆอยากดูนะครับ ถ้าอยากดูแบบงานเก่าย้อนหลังเยอะๆก็แนะนำเป็นใน Facebook แล้วก็เข้าไปในอัลบั้มนะครับ ผมจะแบ่งไว้เลย อัลบั้มงานแปลง งาน ซี เอ็น ซี งานรถรุ่นต่างๆ ก็จะทำเป็นอัลบั้มไว้ให้นะครับ ลองไปเลื่อนดูกันได้ หรืออยากดูรูปของรุ่นไหนก็ทักมาถามได้ครับ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปให้ นะครับ งานแปลงตามสั่งงาน ซี เอ็น ซี ออกแบบตามใจนะครับ ไม่มีงานสำเร็จรูปนะครับ ก็คือออกแบบตามสั่งเลย หรือยกเว้นอยากได้สเปคที่มันเคยทำไปแล้วก็ก็สั่งได้เหมือนกัน หรืออยากออกแบบเองลายตามใจก็สั่งได้เหมือนกันนะครับ เราไม่ตายตัวนะ นี่ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานแปลงก็มีให้ดูสวยๆงามๆก็อยากเอามาให้รับชมกันครับ งานหน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ดู หรืออยากดูงานแปลงอะไรของรุ่นไหนก็ แจ้งเข้ามาได้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำมารีวิวให้นะครับ หรืองานแปลงก็จะมา ทำสอนมาสอนวิธีทำให้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ